จิ้ม
ตอนแบบมีกระจก
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมทุกคนนะคะ วันนี้เด่นอยู่ที่งานวันเกิดมิเชลค่ะ
ตอบแบบเอาลง
ตอบแตบให้ตอบแตบอวยพรวันเกิดมิเชลก่อนนะคะ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ขอให้น้องมิเชลนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปรารถนาสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็สวยอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ขอให้สวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ บ๊ายบาย
น้องแทมมี่ว่ายังไงบ้างคะ
ขอให้มิเชลหน้าเล็กลงเรื่อยๆมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้มารผจญทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตมิเชลขอให้มันสูญสิ้นไปจากโลกนี้นะคะ ขอให้มิเชลมีความสุขมากๆ
ค่ะ เด่นก็จะ
อยากกินอันนี้จังเลย
อวยพรให้มิเชลว่าเพื่อนที่อวยพรไปสองคนนั้นให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปค่ะ มาถามเจ้าของวันเกิดกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ ก็วันเกิดปีนี้ก็แก่ขึ้นอีกปีแล้วนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มาอวยพรวันเกิดให้มิเชลนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้เราก็รอทานเค้กกันค่ะเขาเอาเค้กไปตัดอยู่นะคะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมารอดู
ค่ะเราสักครู่
เดี๋ยว
หน้าตา
เราจะอัพเค้กแต่ตอนนี้มีของว่างเล็กๆมีมินิก่อนมินิก่อนวันนี้
มินิมินิ นะคะ
เดี๋ยวจะลองชิมนะว่าอร่อยไหม
ก็ ลองชิมนะคะ อร่อยไหมคะ
เปรี้ยวค่ะเปรี้ยวมาก
ชิมชิม
ไงก็เดี๋ยวน้องเด่นจะอัพอีกทีนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ว้าว
ค่ะตอนนี้
ตรงนี้เล่นก่อนค่ะ
เค้กก็มาถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ
แพ็คมากเลยนะคะ
เค้กน่ากินไหมคะ เจ้าของวันเกิดจะพูดอะไรบ้างเอ่ย
ดูเค้กก่อนค่ะน่ากินไหม
นิดนึง
ลงมาข้างล่างมันต้องเหยียบไปอย่างนี้น่ากินมากๆเลยค่ะแพมว่าไงรสไหม
เขาอยากกินแล้วอ่ะ
อยากกินแล้วเนาะทีนี้เรามาลงมือทานเค้กกันเลยค่ะ
ต้องขอบคุณมิเชลนะด้วยนะคะ ที่พามาเลี้ยงวันนี้
เอาเขาตัดยังไง
บ๊ายบาย